ตัวเลือกไหนมีการค้นพบและก็มีดาวเคราะห์ลอยอิสระเก็บตัวเลือกนั้นไว้ แล้วบอกคุณวิตีมา2ตัวเลือกค่ะ ตัวเลือกที่เราเก็บไว้เพื่อจะตอบ ได้แก่ตัวเลือกหมายเลข3กับ3กับ4อะ3กับ4ใครตอบข้อนี้ได้ลูกครูว่าหนูมีแววเลยลูกหนูมีแววจะได้ทำงานเกี่ยวเรื่องของอวกาศนะดาราศาสตร์นะหนูอาจจะเป็นหนึ่งคนเป็นนักสำรวจคนแรกที่ได้ไปเหยียบพื้นดวงอาทิตย์นะคะคุยส่งขึ้นไป <laughs> ทุกคนคะเร็ว3หรือ4คะ ได้แก่ข้อ เก่งมากเด็กๆลูกทำไม4จึงไม่ได้ทั้งที่4ก็มีความหมายใกล้เคียงกับ3คุณพี่ตี คือ4ลูกมันเป็นการแยกประเด็นย่อยออกมาคือคำตอบของเราเนี่ยเราต้องรู้ใจความสำคัญว่าใครทำอะไรที่ไหนนักดาราศาสตร์ทำอะไรก็ค้นพบอะไรดาวเคราะห์ลอยอิสระของโลกคือเราไม่จำเป็นต้องไปแบ่งประเด็นย่อยคำว่าค้นพบเนี่ยมันไปแบ่งย่อยเป็นค้นพบโดยการ อะไรล่ะคะโดยการใช้ไมโครเลนอะไรเงี้ยคือมันแบ่งย่อยเจาะเข้าไปอีกเราไม่ต้องทำแบบนั้นถ้าเจาะย่อยเข้าไปเราจะได้ประเด็นแค่ประเด็นย่อยบางส่วนเราตอบให้คลุมประเด็นเนี่ยเขาเรียกว่าการตอบแบบใจความสำคัญการตอบแบบสรุปการตอบแบบประเด็นหลักนะตอบ3นะลูกนะคือข้อ4เนี่ยการตรวจจับทางฟิสิกส์แบบดั้งเดิมเห็นไหมมันไปเจาะลึกที่วิธีการ ซึ่งไม่รู้ลักษณะความหมายอย่างอื่นด้วยข้อ4ก็เลยแคบจนหลุดประเด็นตอบไม่ได้ อ่ะขอรอบเดียวเร็วถ้าถามสำคัญประเด็นสรุปประเด็นหลักประเด็นสำคัญเราดูจากเรื่องที่มัน เดียวกันและตัวเลือกต้องมันครอบคลุมจำหลักการนี้ไว้หนูได้ใช้แน่นอนนะคะที่รักโลก นะคะเรื่องการอ่านของเราอย่าลืมนะ5ข้อนะ อ่ะ และเส้นสุดท้ายแล้วครับนะฮะของหัวใจดวงแรกเด้อเส้นสุดท้ายของเราไปเลยจ้าไปเลยจ้าไป ใช้ชื่อเส้นว่าการเข้าใจภาษาเด็กๆจ๋าคุณวิตีบอกให้กำลังใจนิดนึงอะ ในตัวอย่างข้อสอบการเข้าใจภาษาหรือความเข้าใจภาษาในตัวอย่างของทปอที่เอาประกาศให้น้องๆ TCAS รุ่นนี้ได้รู้กันได้เห็นแนวกันคือ เขายกสำนวนไทยเป็นตัวอย่างเยอะมากลูก จริงค่ะที่รักเขายกสำนวนไทยเป็นตัวอย่างแบบโอ้โหหลายข้อเลยการเข้าใจภาษาเข้าใจสำนวน นะครับเข้าใจจุดประสงค์เจตนานะครับของการสื่อสารครั้งนั้น ครูวิตีจึงขออนุญาตให้เราลองเรียนรู้เรื่องการใช้สำนวนที่ถูกต้องนิดหนึ่ง ฟังครูก่อน ถ้าสำนวนไหนหนูเคยใช้หนูเคยเจอหนูเคยเห็นเนี่ยอ่ะโอเคถือว่าโชคดีนะฮะถือว่าได้เปรียบแล้วแต่สำนวนไหนครูวิตีมันเก่าเกินไปหนูไม่เคยเจอเลย เราจะจัดการในกับปัญหาของสำนวนเหล่านั้น